เขาเรียกว่าอะไรหรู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 อะไรประมาณนั้นนะเพื่อนเนาะก็อยู่อย่างเงี้ยมีความสุขค่ะเพื่อนค่ะ ใช้ชีวิตแบบสบายสบายตามสไตล์ค่ะ ถ้าเราหาที่อะไรสักที่หนึ่งเพื่อเขาเรียกว่าไงอะเพื่อน relax เนาะ relax ให้กับตัวเอง แล้วก็หาความสุขให้กับตัวเองมาอย่างเงี้ยเดินอยู่นะคะ ก็ยังมีเสียงนกเสียงอะไรที่เราได้ยินนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะนี่นะคะเพื่อนค่ะ ชอบมุมนี้มากเลยเห็นไหมคะบรรยากาศ มีต้นไผ่ มีต้นไม้ มีต้นสักนะคะ มีครบนะคะ มีครบให้เราได้เลยนะคะ มาเดินแบบนี้ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ อยู่กับแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ อยู่อันนี้สมุทรปราการนะคะเพื่อนๆค่ะพี่สนิทมาตรงที่สีหน้า เขาเรียกว่าสีหน้าเนาะแล้วก็รอยยิ้มนะคะเพื่อนๆเนาะ เออจริงๆค่ะ ในเมื่อเราทำงานมาทั้งวันนะคะเพื่อนเพื่อนๆค่ะนะเดินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมองเห็นไหมคะเพื่อนๆด้านหลังนี่ก็ภายนอกเข้ามานิดนึงนะคะเพื่อนค่ะ แต่ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติให้เราอยู่ค่ะ ถ้าเราหาที่อะไรสักที่หนึ่งเพื่อเขาเรียกว่าไงอะเพื่อน relax เนาะ relax ให้กับตัวเอง แล้วก็หาความสุขให้กับตัวเองมาอย่างเงี้ยเดินอยู่นะคะ ก็ยังมีเสียงนกเสียงอะไรที่เราได้ยินนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ค่ะเพื่อนค่ะ ความสุขที่เราหาได้นะเพื่อนเนาะความดีกว่านะคะ เหมือนกับว่าเราอยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะคะ ว่าเรามาอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขได้เหมือนกันนะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่ในที่ค่ะได้มองดูต้นไม้สีเขียวๆนะคะ เขาเรียกบอกว่าอะไรนะ ความสุขเกิดขึ้นได้จากข้างในใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะออกดีกว่านะคะ เหมือนกับว่าเราอยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะคะ ว่าเรามาอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขได้เหมือนกันนะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่ในที่นะคะ เราก็มาเดินเล่นตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเสียงรถเสียงอะไรหน่อย แต่เราไม่เลือกที่จะเดินไปตรงนั้น เราชอบมุมนี้ค่ะ ถ้าเราหาที่อะไรสักที่หนึ่งเพื่อเขาเรียกว่าไงอะเพื่อน relax เนาะ relax ให้กับตัวเอง แล้วก็หาความสุขให้กับตัวเองมาอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยนะคะ เราก็มาเดินเล่นตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเสียงรถเสียงอะไรหน่อย แต่เราไม่เลือกที่จะเดินไปตรงนั้น เราชอบมุมนี้ดีกว่านะคะ เหมือนกับว่าเราอยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะคะ ว่าเรามาอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขได้เหมือนกันนะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่ในที่นะคะเพื่อนค่ะ ชอบมุมนี้มากเลยเห็นไหมคะบรรยากาศ มีต้นไผ่ มีต้นไม้ มีต้นสักนะคะ มีครบนะคะ มีครบให้เราได้เลยนะคะที่ เขาเรียกว่าอะไรหรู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 อะไรประมาณนั้นนะเพื่อนเนาะก็อยู่อย่างเงี้ยมีความสุขค่ะเพื่อนค่ะ ใช้ชีวิตแบบสบายสบายตามสไตล์นะคะ เราก็มาเดินเล่นตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเสียงรถเสียงอะไรหน่อย แต่เราไม่เลือกที่จะเดินไปตรงนั้น เราชอบมุมนี้ค่ะเพื่อนค่ะ ความสุขที่เราหาได้นะเพื่อนเนาะความมาเดินแบบนี้ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ อยู่กับแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ อยู่อันนี้สมุทรปราการนะคะเพื่อนค่ะพี่สนิทมาในสุขที่เราหาได้นะคะพี่สนิทก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะดูนะคะบริเวณตรงนู้นนะคะเพื่อนค่ะบริเวณตรงนู้นเนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนเนี่ย เนี่ยยามเย็นๆดีกว่านะคะเหมือนกับว่าเราอยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะคะว่าเรามาอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขได้เหมือนกันนะเราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่ในที่มาเดินแบบนี้ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ อยู่กับแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ อยู่อันนี้สมุทรปราการนะคะเพื่อนค่ะพี่สนิทมาใน นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศยามเย็นๆเนาะเราก็รับความสดชื่นไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆอาจจะมีเสียง สวยอ่ะเพื่อนพี่สนิทคิดว่าสวยแล้วทำให้พี่สนิทแบบสดชื่นเลยแบบ เอาจับภาพวิดีโอเนี้ยฝากเพื่อนๆบรรยากาศแบบนี้ค่ะเพื่อนค่ะบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะนะคะชีวิตที่แบบ ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะเพื่อนค่ะไม่ต้องอะไรมากค่ะถ้าเราหาที่อะไรสักที่หนึ่งเพื่อเขาเรียกว่าไงอะเพื่อน relax เนาะ relax ให้กับตัวเองแล้วก็หาความสุขให้กับตัวเองมาอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆค่ะเนาะ คือยังไงบอกตรงๆน่ะ เลิกงานมาแล้วก็แบบว่าได้ตายของใครของคนนั้นเนาะชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นนะคะแต่พี่สนิทชอบแบบนี้พี่สนิทก็เลยต้องมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเขาเรียกว่านี่แหละค่ะความสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ ความสุขที่เราหาได้นะเพื่อนเนาะความค่ะได้มองดูต้นไม้สีเขียวๆนะคะ เขาเรียกบอกว่าอะไรนะความสุขเกิดขึ้นได้จากข้างในใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็จะออกมาเดินแบบนี้ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ อยู่กับแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ อยู่อันนี้สมุทรปราการนะคะเพื่อนๆค่ะพี่สนิทมาใน สวยอะเพื่อนพี่สนิทคิดว่าสวยแล้วทำให้พี่สนิทแบบสดชื่นเลยแบบ เอาจับภาพวิดีโอเนี้ยฝากเพื่อนๆมาตรงที่สีหน้า เขาเรียกว่าสีหน้าเนาะแล้วก็รอยยิ้มนะคะเพื่อนๆเนาะ จริงๆค่ะ ในเมื่อเราทำงานมาทั้งวันนะคะเพื่อนนะคะเราก็มาเดินเล่นตรงนั้นก็ได้นะคะแต่ว่ามันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเสียงรถเสียงอะไรหน่อยแต่เราไม่เลือกที่จะเดินไปตรงนั้นเราชอบมุมนี้ใหม่นะขอแบบ มองดูทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานะคะแล้วก็มาตรงที่สีหน้า เขาเรียกว่าสีหน้าเนาะแล้วก็รอยยิ้มนะคะเพื่อนๆเนาะ จริงๆค่ะ ในเมื่อเราทำงานมาทั้งวันนะคะเพื่อนนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศยามเย็นๆเนาะเราก็รับความสดชื่นไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆอาจจะมีเสียง สุขที่เราหาได้นะคะพี่สิริก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ดูนะคะ บริเวณตรงนู้นนะคะ เพื่อนค่ะ บริเวณตรงนู้นเนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนเนี่ย เนี่ยยามเย็นๆนะคะ เราก็มาเดินเล่นตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเสียงรถเสียงอะไรหน่อย แต่เราไม่เลือกที่จะเดินไปตรงนั้น เราชอบมุมนี้อยู่นะคะ ก็ยังมีเสียงนกเสียงอะไรที่เราได้ยินนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แบบมีความเขียวนะคะ มีความสดนะคะ มีความแบบร่มรื่น ร่มเย็นอย่างเงี้ยก็พอแล้วค่ะเพื่อนเนาะ มีความสุขจริงๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ คือยังไงบอกตรงๆอะ เลิกงานมาแล้วก็แบบว่าได้บรรยากาศแบบนี้ค่ะเพื่อนค่ะ บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะนะคะ ชีวิตที่แบบ ไม่ต้องอะไรมากมายค่ะเพื่อนค่ะ ไม่ต้องอะไรมาก สวยอะเพื่อนพี่สนิทคิดว่าสวย แล้วทำให้พี่สนิทแบบสดชื่นเลยแบบ เอาจับภาพวิดีโอเนี้ยฝากเพื่อนๆมาตรงที่สีหน้า เขาเรียกว่าสีหน้าเนาะแล้วก็รอยยิ้มนะคะเพื่อนๆเนาะ จริงๆค่ะ ในเมื่อเราทำงานมาทั้งวันนะคะเพื่อนเพื่อนค่ะ ความสุขที่เราหาได้นะเพื่อนเนาะความนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆเนาะเราก็รับความสดชื่นไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีเสียง เพื่อนๆค่ะนะเดินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมองเห็นไหมคะเพื่อนๆด้านหลังนี่ก็ภายนอกเข้ามานิดนึงนะคะเพื่อนค่ะ แต่ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติให้เราอยู่ภายนอกเข้ามานิดนึงนะคะเพื่อนค่ะ แต่ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติให้เราอยู่ภายนอกเข้ามานิดนึงนะคะเพื่อนค่ะ แต่ก็ยังมีความเป็นธรรมชาติให้เราอยู่ค่ะ ถ้าเราหาที่อะไรสักที่หนึ่งเพื่อเขาเรียกว่าไงอะเพื่อน relax เนาะ relax ให้กับตัวเอง แล้วก็หาความสุขให้กับตัวเองมาอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยเพื่อนค่ะ ความสุขที่เราหาได้นะเพื่อนเนาะความมาตรงที่สีหน้า เขาเรียกว่าสีหน้าเนาะแล้วก็รอยยิ้มนะคะเพื่อนๆเนาะ จริงๆค่ะ ในเมื่อเราทำงานมาทั้งวันนะคะเพื่อนนะคะ เราก็มาเดินเล่นตรงนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรเสียงรถเสียงอะไรหน่อย แต่เราไม่เลือกที่จะเดินไปตรงนั้น เราชอบมุมนี้ดีกว่านะคะ เหมือนกับว่าเราอยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะคะ ว่าเรามาอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขได้เหมือนกันนะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่ในที่ สวยอะเพื่อนพี่สนิทคิดว่าสวย แล้วทำให้พี่สนิทแบบสดชื่นเลยแบบ เอาจับภาพวิดีโอเนี้ยฝากเพื่อนๆใหม่นะขอแบบ มองดูทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรหรูๆหรูๆอะไรประมาณนั้นนะเพื่อนเนาะก็อยู่อย่างเงี้ยมีความสุขค่ะเพื่อนค่ะ ใช้ชีวิตแบบสบายสบายตามแบบมีความเขียวนะคะ มีความสดนะคะ มีความแบบร่มรื่น ร่มเย็นอย่างเงี้ยก็พอแล้วค่ะเพื่อนเนาะ มีความสุขจริงๆนะคะ ได้มองดูต้นไม้สีเขียวๆนะคะ เขาเรียกบอกว่าอะไรนะ ความสุขเกิดขึ้นได้จากข้างในใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะออกมาเดินแบบนี้ ดูสิคะเพื่อนๆค่ะ อยู่กับแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ อยู่อันนี้สมุทรปราการนะคะเพื่อนๆค่ะพี่สนิทมาในดีกว่านะคะ เหมือนกับว่าเราอยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะคะ ว่าเรามาอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขได้เหมือนกันนะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปอยู่ในที่นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นๆเนาะเราก็รับความสดชื่นไปด้วยกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีเสียง ได้มองดูต้นไม้สีเขียวๆนะคะ เขาเรียกบอกว่าอะไรนะ ความสุขเกิดขึ้นได้จากข้างในใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะออกค่ะ ถ้าเราหาที่อะไรสักที่หนึ่งเพื่อ